สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
ครับ
พบกันเช่นเคยนะครับ กับคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
ใครดูดวงให้อธิษฐานจิตนะครับแล้ว ท่านทำบุญด้วยนะ108 บาทจะไม่ทำกับผมก็ได้จะไปทำข้างนอกก็ได้นะครับทำที่ไหนก็ได้108 บาทอุทิศบุญถึงหลวงปู่เทพโลกอุดรถึงผมด้วยนะครับ ตั้งจิตดีๆนะครับอธิษฐานจิตของท่านได้เลยนะ อุ้ย มา
ครับ ท่านแรกนะครับ คุณคิตตี้เลิฟครับผม
อ้าวคุณคิตตี้เลิฟ
ส่งมาคนแรกเลยนะฮะ
อ้าวมา
ดูเกิดวันที่ 30 กันยา
30 กันยา
2520 ครับ
2520นะ
เวลา 18 นาฬิกาครับ
18 นาฬิกาคำถาม
1 กันยาในเดือนเกิดจะมีโชคลาภไหมคะ เกิดเดือนนี้ด้วยเนาะ
ให้ซื้อออนไลน์หรือซื้อจากที่ไกลๆนะครับ จะมีโอกาส ดีทีเดียวนะซื้อออนไลน์ซื้อที่ไกลๆเอาเลขที่เกี่ยวกับนะเกี่ยวกับ บ้านรถออฟฟิศนะผสมเข้าไปด้วยดูในวิเคราะห์ดวงดาวดูในเขย่าโชคนะ มีโอกาสนะมีโอกาสอธิษฐานจิตหลวงปู่ดีๆแล้วกันนะอธิษฐานจิตดีๆ
ครับ
มีโอกาสถูกเลยนะ ผมว่าถูกอ่ะผมว่าถูกแล้วกันนะจัดไปดีๆแล้วกันเล็งดีๆต่อ
ครับ ท่านต่อมานะครับ คุณณฤมลนะครับ
คุณนฤมล
29 กรกฎาคม 2543 ครับ เวลา ตี 3:07 นาทีครับ ปีนี้ถึงปี 46 จะมีโอกาสสอบติดตำรวจไหมคะ
ปี46
ใช่
ปีนี้ถึงปี 46 ก็แสดงว่าเขาสอบตั้งแต่
ตั้งแต่วัน
43 ใช่ไหม
ครับ
สอบทุกปีไหมคะถ้าตำรวจเนี่ย
2546เนี่ยนะ
ใช่
มันย้อนอดีตนะ
แสดงว่า
พิมพ์ผิด
63 64 มากกว่า
อ๋อปี 64
66
ว่าแล้วใช่
อ้าวเฮ้ยแบงค์
63 จากปี
64ปีนี้ถึงปี 64
63 ไปถึง 64 นึกว่าจะพากันย้อนอดีตซะแล้ว
ไม่คืออย่างนี้
แสดงว่าสอบ2ปี
วัน คือผมจะดูต้องเอาวันสอบให้ผม
ครับ
ผมจะดูได้ ผมจะจิ้มลงไปให้ได้เลยว่าวันสอบนั้นเนี่ยสอบแล้วจะผ่านหรือไม่ผ่าน
ครับ เขาประกาศ
การดูต้องเอาวันสอบนะครับ
ครับเขาประกาศวันสอบยังครับ คุณนฤมล
เอาวันสอบมานะเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวส่งวันประกาศวันสอบมานะคะ
ดูให้
ครับ ส่งมาอีกรอบนะครับ
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวท่านต่อมาก่อนเนาะ ครับ คุณคิตตี้ คุณสมสมนะครับ
สม
ส้มหรือเปล่า
ส้ม
<laughs> 20 มิถุนายนนะครับปี
20 มิยอ
27ครับ2527เวลา 5:50 ครับ
0550
ถามเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสก้าวหน้ากว่านี้ไหมครับ
เก้าดิ <coughs> เก้าเลย อยากก้าวก็ก้าวเลยถือศีลทำดีๆนี่ยิ่งใหญ่เลยเนี่ย โดดเด่นตั้งแต่พระราหูย้ายไปเนี่ยเดี๋ยวชีวิตจะพลิกเลย นะพอพระราหูย้ายคราวนี้ชีวิตจะพลิกแต่เวลาพระราหูย้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาทำ คือปฏิบัติด้วยอ่ะนะควรจะต้องปฏิบัตินะ มันถึงจะดีนะต่อ
ครับ ครับ คุณเมย์ครับคุณเมย์อัชราพรนะครับ วันที่22เมษายนครับ
22 เมษายน
2503ครับ เวลา 19:30 น.ครับ ดูดวงโชคลาภครับ
อืม
โชคลาภ มีโอกาสไหม
ไปซื้อกับผู้หญิงในที่ทำงาน
ค่ะ
และจะถูก
Facebook ครบยังคะ
3แล้วครับ4ครับ
สินะ
คุณชัยเมืองตากนะครับผมคุณชัยเมืองตาก เกิดวันที่8กุมภาพันธ์
8 กุมภา
2521ครับ
พันธ์ 2521
ค่ะ
เวลา 11 นาฬิกาครับ
11 นาฬิกา
ใช้คำว่าเวลาประมาณนี้คือ 11 นาฬิกาตรงเลยหรือเปล่าครับคุณชัยครับ
ประมาณ
ถูกเลขหน้า3ตัวรางวัลที่5ในใบเดียวกัน
โหน่ารักจัง
614476อันนี้ดูดวงใช่ไหมครับ <laughs> หรืองวดหน้าจะถูกไหมครับ
เป็นคำบอกเล่า
ดูแล้วตัวผมดวงกำลังดีครับ
อ๋อ
ครับ
ดวงกำลังดี
ก็ ท่านใดนะคะที่
ถูก
ให้อาจารย์ดูดวงให้อย่าลืมนะคะต้องไปทำบุญด้วยนะ
ท่านไปทำบุญด้วยนะ
ครับ
108 บาททำบุญนี้คือค่าครูนะคะก็ให้นึกถึงหลวงปู่เทพอุดรแล้วก็ไปทำบุญที่ไหนก็ได้ในยอด
ไม่ใช่ทำบุญโดยการแชร์นี่คนละเรื่องนะไม่เหมือนกันนะอันนี้แรงครูคนละแบบนะ
108 บาท ค่ะ ค่ะท่านทำดีก็ได้ดีกับตัวเองนะ
อันนี้ท่านต้องไปทำจริงๆนะไปทำข้างนอกทำที่ไหนก็ได้หรือจะส่งมาทำกับผมจะมาร่วมบุญหนังสือทำนิมิตจะร่วมบุญภาพหลวงปู่แจกได้หมดแล้วแต่ศรัทธานะ
ค่ะ ค่ะ
ครับคุณชัยถูกเนาะเมื่อกี้ครับ
มีโอกาสท่านอธิษฐานดีๆนะ ใครที่ส่งใหม่ไม่ต้องแล้วนี่ส่งกันใหญ่เลยเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย
ถ้า
อ้าวต่อ
คุณอนุทินครับของผมทาง Facebook ครับ
มา
คุณอนุทิน8มิถุนายน
8 มิยอ
2518ครับ
2518
เวลา 4:00 อยากทราบว่าต่อจากนี้จะมีสิ่งดีๆขึ้นมาบ้างไหมครับ
โอ้ยเดี๋ยวรอพระราหูย้ายเนี่ยนะ ชีวิตกระเด้งเลยอ่ะ
กระเด้งเลยนะฮะ
กระเด้งเลยนะ
ค่ะแล้วก็ท่านใดที่เพิ่งส่งดวงมานะคะอันนี้จะไม่ได้ดูให้นะจะดูให้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนตอนที่เราไลฟ์สดช่วง 10 โมงนะคะเราก็ไล่ตามคิวก็คือคิววันนี้นะคะอยู่ที่5ท่านนะคะ
คุณอนุทินต้อง
Facebook 5 ท่าน YouTube 5 ท่าน
มาปฏิบัติธรรมด้วยจะดีมากนะไม่รู้อยู่จังหวัดไหนนี่
ครับคุณอนุทิน
นะมาว่างๆหรือมาฟังธรรมะกันแล้วก็ฝึกตามนะครับจะดีมากเลยยิ่งหลังพระราหูย้ายเนี่ยนะชีวิตเปลี่ยนอ่ะคือพ้นเคราะห์พ้นโศกเลยอ่ะนะพ้นเคราะห์นะ
ค่ะ
ครับทาง YouTube ครับผม
ทาง YouTube นะคะอันนี้จะเป็นรายชื่อสำหรับ5ท่านที่ลงทะเบียนกับเรานะคะ
มา เอามา
ค่ะคุณเมธาสิทธิ์ ชอบธรรมนะ22
22
มิถุนายนใช่ไหมโอเค
มิยอเอามาถามใช่ไหม
16ก็น้
แล้วใครจะรู้อ๋อโอเคนึกว่าถามอาจารย์
อง คุยกับโปรดิวเซอร์
อ๋อโอเคอาจารย์ก้มหน้าอยู่ไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
ขออภัย
16 ตี 3นะคะ
ตี 3
อยากจะถามว่าผมจะได้งานทำหรือเปล่าครับการเงินเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้ไม่มีงานเหรอ หลัง21กันยาได้แล้ว
ค่ะ ต่อไปคุณเชอปราง
ต่อ เชิญปราง
9 กรกฎาคม 26
ครับ
9 กค
เช้าก็คือ 9:15 วันที่1 9เวลานะคะ 9:15 ถามว่าวันที่1เนี่ยจะถูกไหมมีโชคไหมคะ มีรางวัลใหญ่มั้งไหม
มีโชค
มีโชคนะคุณเชอปรางนะคะ
ไปซื้อที่สถานที่แบบดูขลังๆซื้อสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทันไหมวันนี้วิ่งไปหาเลย เด็ด
วันนี้วันที่29เนาะ
ไม่รู้จะทันไหม ต่อ
ค่ะต่อไปคุณณัฐมนการ
ณัฐมนการ
16 มิถุนา39เวลานะคะ 6:09 น.จะมีความรักหรือเจอคนที่ดีไหมคะช่วงนี้
โอ้โห
หมดทุกข์หมดเวรหมดกรรมกับคนเก่าหรือยังคะ
เอาฟังให้ดีนะ ฟังให้ดี หลังวันที่21กันยา จะเจอคนรวยสายเปย์เข้ามาในชีวิต
สายเปย์ด้วยนะ
ไปรอเอาคนนั้นเลย โอเคไหม
ต่อไป
คนเก่าถ้ามัน ไม่ค่อยเปย์ก็ทิ้งเลย
ครับ
ทิ้งตั้งแต่ตอนนี้เพื่อเคลียร์เดี๋ยวคนใหม่เข้ามาแล้วเขาบอกเฮ้ยเธอยังคุยกับคนเก่าอยู่เหรอ
เคลียร์ก่อน
เราบอกเฮ้ยเราไม่ได้คุยมา2 ปีแล้วให้บอกอย่างนี้เลยนะ
ของเก่าไม่ไปของใหม่ไม่มานะ
เราต้องเคลียร์คัดเลยนะ
เอางั้นเลยอาจารย์
แล้วไม่ใช่บอกว่าเพิ่งเลิกอาทิตย์เดียวอย่างนี้ไม่ได้บอกอ๋อไม่ได้คุยมา2 ปีแล้วคนใหม่เขาจะชื่นใจเนี่ย
เอางั้นเลยนะ
นี่ไปพูดให้เขาโกหกเลยเนี่ยเสียหาย
อย่างนี้อาจารย์ไปยุให้แบบว่าถ้าคน
ไม่ก็อันนี้เขาจะเจอคนใหม่แล้วไงเขาเจอเนื้อคู่แล้ว
แฟนเขาเนี่ยนะ เขาอาจจะแค่ระหองระแหงกันเฉยๆก็ได้นะ
จัดไป เอาเหรออันนี้ก็อย่าผิดศีลแล้วกัน เอาต่อ
ต่อไปนะคะคุณ ธันรสา3 ตุลา 08
เฮ้ยแล้วอย่าลืมไปขอพรวันที่2ด้วยอย่าลืมนะแล้วเดี๋ยวเจอคนรวยสายเปย์มาเปย์ให้
อืม ครับ
ต่อ
คุณธันรสา3 ตุลา08นะคะ
3 ตุลา
อ้าวลืมเวลาเกิดนะคนเนี้ย
อ้าวจบ
เอาข้ามนะ
ข้ามเลยอดเลย
อดเลยนะคะคุณลืมจด
นี่ ของดีนะเนี่ยอ้าวไปข้าม
คุณอะไร
เฮ้ยลืมจดเองหรือเปล่า ไม่รู้เอามา
ใช่ใช่คนที่สี่
ไม่เป็นไรถ้าใครจะด่าก็ด่าน้องปุยกับน้องหน่อย
ค่ะอันนี้โปรดิวเซอร์จดมาให้นะ
โปรดิวเซอร์จดหายหรือเปล่าไม่รู้เอามา
รอบนี้พี่หน่อยไม่ได้จดเองนะ
ต่อ
ต่อไปนะคะคุณ
ต่อไปพี่หน่อย
สุนทร
ก็ลอยตัวอย่างนี้นะให้โปรดิวเซอร์เขาจด
อันนี้มีคนช่วยจดให้ตลอดเลยนะ
เอาต่อ เพราะตาไม่ค่อยดีไงมองไม่เห็น
สุนทรนะคะคุณสุนทร14
อ้าว
พฤษภาคม
14 พค
ครับ
22
อ้าวปีไม่มี
2522อันนี้มีเวลา 5:24
2522 อ้าว
ตี 5:24นะคะ3เรื่องการเงินเลยค่ะอันนี้
เงินล้วนๆโอ้โหท่านนี้นะ
1
ถ้าเชื่อผมนะ เชื่อผมนะ แล้วท่านจะเปลี่ยนชีวิต ท่านต้องมาถือศีล 8-9 วันก่อน
หรืออ่านเป็นคุณอาจจะไม่ใช่คุณสุนทรเป็นคุณสรุนทร
เฮ้ยไม่ผิดนะ
สรุนทรแต่ว่าวันปีไม่ผิดค่ะ
คนนี้นะแหมถ้าไปทำงานด้านรับราชการอะไรอย่างนี้จะดีเลย แล้วเชื่อผมนะ ถือศีล 8-9 วันหน่อย นะและบูชาหลวงปู่เทพอุดรอธิษฐานจิตดีๆแล้วกัน แล้วหลังจากพระราหูย้ายนะชีวิตท่านจะเปลี่ยน พลิกผันเลย นะ
ค่ะ ต่อไปนะคะคนสุดท้ายของ YouTube นะคะ
อ้าวคนสุดท้าย
ท่านใดที่ไม่ดูอย่าเสียใจนะไว้ไปถามที่ ไว้รอบหน้าดีกว่า
รอบหน้าเลย
ค่ะลงทะเบียนให้ทัน
ศุกร์เสาร์ มาลงทะเบียน
อันนี้สำหรับคนที่ลงทะเบียนตั้งแต่ 10 โมงนะคะ
ให้ลงทะเบียนก่อนนะ
ค่ะ
มา
คุณสุทธิดานะคะ14 สิงหา 33
14 สิงหา 2533 อ้าว
33 นะคะเที่ยง 48
เที่ยง48
นะคะอยากทราบว่าจะมีโชคไหมคะควรจะซื้อกับคนลักษณะแบบไหน
โชค
ครับ
โชค
มีไหมคะ
หมดแล้วเหรอพี่หน่อย
หมดแล้วก็5คนนะคะ พอดีเลย
มีโชคนะไปซื้อคนพิการคนเจ็บป่วยไปทำบุญกับคนพิการเอาเลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะมาใช้นะ
ค่ะ
เลขผมก็ลงให้แล้วนะที่ไปทำบุญที่โรงพยาบาลสงฆ์ถ้าไปดูใน เฟซอาจารย์กฤษณะภูสิริโรมา
ค่ะ
ลงทั้งเลขที่คิว ลงทั้งเลขที่ใบเสร็จ
ครับ
เฮ้ยมีในทะเบียนพระอาจารย์หมดเลยนะเนี่ย <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> อ้าวก็ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมกันมาตลอดนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมและทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปพูดคุยกับอาจารย์นะคะใน Line Square นะคะก็สามารถสอบถามเข้าไปได้ที่ @opendao นะคะถ้าท่านที่ต้องการทราบลัคนานะคะก็อย่าลืมแอดไลน์ไปที่
ครับ
opendao ด้วยส่งข้อมูลไปให้เจ้าหน้าที่เรานะคะก็จะมีวันที่เกิดเดือนเกิดเวลาเกิดแล้วก็ปีพ.ศ.เกิดนะคะ
ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ